ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% โป่งแยงฟาร์ม ท่องเที่ยวยั่งยืน องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแยงเชียงใหม่ ต้อนรับคณะองค์การบริหารส่วนตำบลสันกลาง เชียงราย ศึกษาดูงานตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ชมศูนย์เรียนรู้ผักไฮโดรโปนิก บ้านสวนสุขผสม และชมวิธีการปลูกแมคคาเดเมียของโป่งแยงฟาร์ม ฟาร์มเพื่ออาชีพการเกษตร และเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
โดยที่ถ้านักท่องเที่ยวมานะคะ เป็นกลุ่มเนี่ย เราจะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมฟาร์มสวนผักไฮโดรโปนิก มีผักสลัดที่หลากหลาย มีการปลูกแบบอินทรีย์ในบางส่วน จากนั้นเนี่ยเราก็จะพาไปเที่ยวที่โป่งแยงฟาร์มค่ะ ซึ่งเป็นฟาร์มอินทรีย์รับรองโดย SDG PGS นะคะ ก็จะเน้นพืชหลักคือแมคคาเดเมียค่ะ โดยที่เราจะใช้ประโยชน์จากแมคคาเดเมียให้ได้ประโยชน์สูงสุด มีขยะน้อยที่สุด หรือช่วงเนี้ยค่ะ จะมีเทรนด์ Zero Waste เราจะนำใบแมคคาเดเมียกะลาไปทำปุ๋ย กะลาสีน้ำตาลเราเอาไปทำเป็นถ่านดูดกลิ่น ทำเป็นผงละเอียด ทำเป็นสบู่ชาโคล ส่วนเมล็ดแมคคาเดเมียเราก็เอามาทานนะคะ นอกจากว่าเศษเล็กๆเนี่ยเราเอาไปทำคุกกี้เล็กอะค่ะ เนื้อข้างในไม่มี เราก็จะนำไปเป็นสร้อย ร้อยเป็นสร้อยข้อมือค่ะ ซึ่งจะใช้ประโยชน์ทุกส่วนของแมคคาเดเมีย นอกจากนั้นในฟาร์มก็จะมีการปลูกพืชที่ผสมผสาน เน้นแนววนเกษตร เพิ่มพื้นที่ป่า พื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน มีการจัดการในเรื่องขยะค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามา ในชุมชนบ้านม่วงคำนะคะ ซึ่งมีหลายแปลงที่เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ สามารถที่จะเข้าไปเก็บผักในแปลงแล้วก็ทานได้เลยค่ะแบบสดๆนะคะ นอกจากนั้นก็ยังจะมาเรียนรู้ ประสบการณ์จากคนใน ท้องถิ่นคนในพื้นที่ในการทำเกษตรกรรมที่ยั่งยืนในชุมชนค่ะ
จรัญชัยวงศ์รายงาน